อ้าวเด็กๆ ได้เวลากินอาหารแล้วจ้า กินอาหารของตัวเองนะจ๊ะ นี่ลิงโก้กินอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่อาหารของลิงโก้ อาหารนก นี่กินเลย นู่นน่ะซันนี่อยู่ตรงนู้นน่ะ ซันนี่มา ซันนี่ลงมา ซันนี่ ซันนี่เธอได้แล้วเธอไปกินอะไรตรงนั้นน่ะ ดูสิ ซันนี่ลงมา ซันนี่ไม่ยอมลง แต่ลิงโก้กินอยู่ อ่ะ ลิงโก้อร่อยไหม นี่ค่ะ อาหารลิงโก้ก็ได้ เม็ดทานตะวัน แล้วก็พวกธัญพืชทั้งหลายนะคะ เขากินได้ทุกอย่างค่ะ โดยเฉพาะแอปเปิลมักคัก ซันนี่ไปเล่นอะไรซันนี่ เล่นของเล่นเหรอ ฮะ ซันนี่เล่นของเล่น <laughs> เล่นของเล่นเหรอซันนี่ ไหน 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 เอามานี่มา เอามาเล่นข้างล่างมา มาเล่นข้างล่างมา มาเล่นข้างล่างมา <laughs> กระตักกระตักไปแล้ว <laughs> ได้ของเล่นแล้วเพิ่นนี่ ได้ของเล่นแล้วบ่ยอมกินข้าวแล้ว <laughs> มันเป็นของเล่นเป่า อะ ทำเป็นไหม เป่าสิ <laughs> ไอ้ลิงโก้ อร่อยไหม ลิงโก้อร่อยเนาะ ก็กินไม่พูดไม่จาเลย ส่วนซันนี่ก็เดิน เดินกิน ซันนี่เดินกินในบ้าน เดินไปไหนล่ะซันนี่ กลับมา กลับมากินตรงนี้มา กลับมากินกับลิงโก้นี่มา ลิงโก้กินอิ่มยัง ก็อิ่มแล้วใช่ไหม ไปแล้ว ไปแล้ว เอ๋ จะเข้ากรงแล้วเหรอคะ จะทำอะไร อันนี้คือบ้านเพิ่นนะคะ เพิ่นซุกเข้าไปในผ้าม่านนี่ค่ะเนี่ย <laughs> ยายเอิ้นกรง บ่แม่นกรงเพิ่นค่ะ เป็นอันช่องผ้าม่านที่เขาเว้นระยะไว้ แล้วเพิ่นก็มุดเข้าไป เวลาเฮาเล่นกับเพิ่น เพิ่นก็สิจ๊าเอ๋ออกมานะคะ เพิ่นมุดเข้าไปแล้วค่ะ นี่ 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 มุดเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วทั้งสอง ทั้งสองตัว อ้าว อ้าว จ้า เข้าไปแล้วทั้งสองตัว สวัสดีนะ ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ได้นะคะ เล่นกับลิงโก้กับซันนี่ค่ะ น่ารัก มุดเข้าไปในช่องผ้าม่านเพิ่นแล้ว เพิ่นสินอนพักผ่อนแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย FC ก่อนค่ะ ลิงโก้ บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบาย